คือ Au Bon Pain ทำถึงมากค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้ชีอยู่ที่ร้าน Au Bon Pain นะคะ คือจะมา brunch ที่นี่ค่ะอยากจะบอกว่าที่เนี่ยคือมีเมนู sourdough ตั้งแต่6เมนูเลยอะตื่นเต้นมากเลยอะเข้าไปข้างในกัน มีเมนู sourdough ไหมคะ
Sourdough มีครับมีเมนูใหม่นะครับ sourdough นะครับเหมือนกันใช่ครับ
ค่ะอยากขอดูอ๋ออยู่ข้างบน
มีเป็น
อ๋อ
smoked salmon ครับผมมีเป็นแฮม
อ๋อ smoked salmon
extra cheese ครับ มีเป็นทูน่า rocket ครับลูกค้าก็มีเป็น
อ๋อ
Parma ham ด้วย
อ๋อ มีทั้งหมด
ส่วน vegetarian ครับลูกค้ามีเป็นตัว
อ๋อมี
mushroom four cheese นะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอรับทั้งหมด 6 หน้าเลยได้ไหมคะ
ยินดีครับ
Sourdough อันนี้นะคะ เป็นแบบแฮม extra cheese ค่ะทุกคน Oh my god ชีสยืด อันนี้คือเป็นแบบ four cheese เลยนะคะ ทั้งเชดดาร์พาเมซานมอสซาเรลล่า แล้วก็กัวดาร์ชีสด้วยค่ะทุกคน แป้ง sourdough เขาอ่ะมันคือมีความเปรี้ยวๆเล็กๆนะทุกคน แล้วก็กับ olive oil ที่เขาเอาแบบเอาไปอบด้วยกันอ่ะ คือมันดีมากเลยอ่ะ Sourdough ที่นี่คือแบบสุดจริง Parma ham rocket cream cheese ค่ะทุกคน มาลองชิมกันดีกว่า น่ากินมากอ่ะ แฮมคือรสชาติเข้มข้นมากอ่ะมันมากับครีมชีสนัวๆทุกคน get ปะ แต่ rocket salad อ่ะ คือมันเป็นแบบ wild rocket อ่ะ แต่ที่สำคัญมันมีเปรี้ยวๆของ balsamic ด้วยอ่ะชอบอันนี้มากชอบมากอร่อยอ่ะ ชิคชอบที่เขาให้มาแบบทุกคนดูนี่ดิ เฮ้ยมันน่ากินนะ มันมี balsamic แล้วก็แบบมันหอมมากๆเลยอ่ะ ทุกคนอันนี้คือแซลมอนอะโวคาโดอ่ะ oh my god ให้มาชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ อ๋อกลิ่นคือหอมมากเลยนะ Smoked salmon รมควันคือแบบสุดยอดเลยอ่ะแล้วกับอะโวคาโดนะคะแล้วแป้ง sourdough ของที่เนี่ยคือเขาแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วคนมีความเปรี้ยวๆอ่อนๆนะแล้วก็แบบ ตัวของ olive oil คือแบบเขาเอาไปอบได้แบบเข้ากันสุดยอดมากเลยอ่ะโอ้ยอยากให้ทุกคนลองอ่ะ มีความสุขแบบชิคอ่ะ ทุกคนอันนี้เป็น mushroom four cheese นะคะ เป็นเห็ดหอมผัดทุกคน อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีด้วยนะคะ มะเขือเทศราชินีกับกระเทียมพริกไทยคือมันแบบขนมปังเขาทำมาแบบกรอบนุ่มอ่ะทุกคน สายทูน่าต้องอันนี้เลยค่ะ เขาคือทูน่า rocket cheese ค่ะทุกคน เห็นคือเขาจะอบให้ยืดแบบนี้ด้วยอะแล้วกินกับ wild rocket โอ้ABP Sourdough Cream Cheese Oh my gosh ทุกคนถ้าใครชอบครีมชีสคือห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนจินตนาการความอร่อยนี้ไปกับชีสก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ Au Bon Pain ABP ค่ะ ต้องมาเช็คอินกับเพื่อนเลยนะ